ถ้าคุณครูมีสมการ สอง เอ็กซ์ บวก สาม เท่ากับ ห้า ครูครูถามว่าแล้วค่า x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนจะแก้สมการนี้ยังไงคะ นักเรียนก็ต้องจัดให้ x อยู่แถบซ้าย อะไรที่ไม่ใช่ย้ายไปแถบขวาให้หมดเลย ดังนั้นเราก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวก สาม ย้ายไปฝั่งขวาก็ได้เป็น ห้า ลบ สาม จากบวกย้ายไปข้างหนึ่งก็กลายเป็นลบได้ว่า สอง เอ็กซ์ เท่ากับ สอง แล้ว x ตัวเดียวค่ะ สอง มันทำอะไรอยู่ สอง มันคูณอยู่ เราก็ย้ายไปหาร การย้ายไปหารมันก็เหมือนกับการคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง ดังนั้น สอง ตัวนี้ย้ายไปอีกข้างคือเศษหนึ่งส่วนสอง แล้วคูณกับตัวเดิมก็คือ สอง ได้ x มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ในทำนองเดียวกันค่ะ ถ้าเราจะแก้สมการเมทริกซ์เราสามารถทำได้หลายวิธี วิธีแรกเลยที่คุณครูจะแนะนำก็คือเหมือนกับหลักการแก้สมการปกติ โดยใช้หลักดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง คือถ้ามันมีบวกหรือลบเมทริกซ์เนี่ย เราสามารถที่จะย้ายข้าง เช่น เราจะหาเมทริกซ์ A นะ แต่ข้างซ้ายมันมีตัวพวกนี้อยู่ อะไรที่ไม่ใช่ย้ายไปฝั่งขวาให้หมดเลย ฉะนั้นหนูย้ายตรงนี้ไปฝั่งขวา จากเดิมที่มันมี D พอย้าย B ไปกลายเป็นลบ B ย้ายลบ C ไปกลายเป็นบวก C ก็เลยได้ตัวนี้ออกมา หรือข้อที่สองเนี่ยค่ะ การที่มีค่าคงที่มาคูณเมทริกซ์เราสามารถที่จะย้ายข้างได้ ค่าคงที่อาจจะเป็นเลขสอง เลขสาม เป็นลบหนึ่ง ลบสอง อะไรก็ได้ อย่างเช่นข้อนี้เราต้องการจะหาเมทริกซ์ A แต่มันมีตัวนี้มา มีลบ B เราก็ย้าย B ไปฝั่งขวา กลายเป็น C บวก B แล้วมีสามคูณอยู่ หนูย้ายไปอีกข้างหนึ่ง มันก็คือการคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเองค่ะ หรือหลักการข้อที่สาม โดยการใช้ inverse การคูณเข้ามาช่วย นักเรียนต้องรู้ก่อนว่าถ้า A คูณ A inverse มันจะมีค่าเท่ากับเมทริกซ์เอกลักษณ์ก็คือเมทริกซ์ I หรือ A inverse คูณกับเมทริกซ์ A มันก็จะได้เท่ากับเมทริกซ์ I เหมือนกัน และตัวที่รู้เพิ่มอีกหนึ่งตัวค่ะ ถ้า A คูณกับเมทริกซ์ I ก็จะได้เท่ากับเมทริกซ์ A สมมุติว่าถ้าเรามีเมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ B เท่ากับเมทริกซ์ C อยากจะหาเมทริกซ์ A แสดงว่าเมทริกซ์ B ก็จะต้องหายไป ทำยังไงให้มันหายล่ะ ก็ต้องเอา B inverse เข้ามาคูณ อ่ะ คุณครูขอยกมาเขียนตรงนี้นะคะ A B เท่ากับ C อยากให้ B หายไป เอา B inverse เข้ามาคูณ คูณทั้งซ้ายและขวา นักเรียนสังเกตนะคะ B มันอยู่ข้างหลัง ฉะนั้น B inverse มาคูณ ครูก็ต้องคูณข้างหลัง แต่ถ้า B มันอยู่ข้างหน้า เวลาที่ครูเอา B inverse มาคูณ ครูก็ต้องคูณข้างหน้านะคะ ก็จะได้ B คูณ B inverse มันได้เป็น I ฉะนั้น A คูณ I ได้เท่ากับ C คูณ B inverse แล้ว A คูณ I ก็ได้เท่ากับ A ดังนั้นนักเรียนก็ได้ว่า A เท่ากับ C คูณ B inverse โอเคไหมคะ หรือถ้านักเรียนจะหาเมทริกซ์ B ค่ะ หาเมทริกซ์ B แต่มันมี A เราก็ต้องเอา A inverse เข้ามาคูณ แล้ว A มันอยู่ข้างหน้า ตัวที่มาคูณ A inverse ต้องคูณข้างหน้า ข้างซ้ายคูณข้างหน้า ข้างขวาก็ต้องคูณข้างหน้าด้วย เราก็จะได้เป็น B เท่ากับ A inverse คูณกับ C ได้ตัวนี้ออกมาค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะว่าเราจะเอาไปใช้ได้ยังไงบ้าง ข้อ ห้าสิบหก นะคะ เราจะเห็นว่าโจทย์กำหนดให้ Matrix A Matrix B Matrix C และ Matrix D ให้หา Matrix X ว่าเป็นเท่าไหร่ X ตัวนี้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ หมายความว่าหา Matrix X นะคะ โจทย์กำหนดว่า ax ลบ b เท่ากับ c นักเรียนก็แก้สมการปกติเลยค่ะ x จัดให้อยู่แถบซ้าย ดังนั้น ax อยู่แถบซ้ายนะ ax ข้างขวาเดิมเป็น c แล้วเรามีลบ b ย้ายลบ b ไปค่ะ ลบ b ย้ายไปข้างขวากลายเป็นบวก b และสังเกตว่า a อยู่ข้างหน้าจะให้ a หายไปก็ต้องคูณด้วย a inverse ครูขอเขียนตัวเดิมก่อนนะ ax เท่ากับ c บวก b a อยู่ข้างหน้า ดังนั้น a inverse นักเรียนก็ต้องมาคูณข้างหน้า คูณข้างหน้าแถบซ้ายก็ต้องคูณข้างหน้าแถบขวาด้วย คูณเข้าไป เมื่อคูณแล้ว a คูณ a inverse มันได้เท่ากับเมทริกซ์ I เมทริกซ์ I คูณเมทริกซ์ x ได้เป็นเมทริกซ์ x เท่ากับข้างขวาคือ a inverse คูณกับ c บวก b ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องหาก็คือต้องหา a inverse แล้วต้องหาเมทริกซ์ c บวก b คุณครูขอเอาไปคิดแยกนะคะ A inverse ของเราได้เป็นเศษหนึ่งส่วนเดตเดิมเมทริกซ์มันเป็น A B C D พอเป็น inverse มันจะสลับบนกับล่าง D กับ A สลับกัน ตัวที่เหลืออยู่กับที่แต่ใส่เครื่องหมายให้เป็นตรงกันข้าม ดังนั้น A inverse เศษหนึ่งส่วนเดตนะคะ ขอย้อนกลับไปดูตัว A ซิ A คืออะไร เดตเกิดจากคูณลงลบคูณขึ้น คูณลงเป็น สี่ คูณขึ้นเป็น สอง สี่ลบสองเท่ากับ สอง ฉะนั้นเดตเป็น สอง บนกับล่างสลับได้เป็น สี่ เป็น หนึ่ง แล้ว สอง ตัวนี้อยู่ที่เดิมแต่ใส่เครื่องหมายให้มันเป็นตรงกันข้าม คุณครูขอติดไว้แบบนี้เลยแล้วกัน ไปหาเมทริกซ์ C บวกเมทริกซ์ B การบวกเมทริกซ์ก็คือเอาเมทริกซ์มาบวกกันตำแหน่งต่อตำแหน่ง ตำแหน่ง หนึ่ง หนึ่ง บวกกับตำแหน่ง หนึ่ง หนึ่ง ตำแหน่ง หนึ่ง สอง บวกกับตำแหน่ง หนึ่ง สอง ดังนั้นเมทริกซ์ C บวก B ของเราได้เป็น สี่ ศูนย์ ห้า แล้วก็ หนึ่ง จาก x เท่ากับ A inverse คูณกับ C บวก B นักเรียนก็แทนค่าไป A inverse ได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณ สี่ลบสองลบหนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง คูณกับ C บวก B เป็น สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ขอคูณเมทริกซ์ก่อนนะคะ คูณเมทริกซ์ก็จับหลักขึ้นมาวาง การจับมาหนึ่งครั้งก็จะได้หนึ่งตำแหน่ง ฉะนั้นครูก็จับตัวนี้มาวางนะ เป็น สี่ เป็น ห้า สี่คูณสี่เป็น สิบหก ห้าคูณลบสองได้เป็น ลบสิบ มันก็คือ สิบหก ลบสิบ อ่ะ หลักต่อไปค่ะ จับมาวางตรงนี้เป็น ศูนย์ นี้เป็น หนึ่ง ก็ได้เป็น ศูนย์ ลบกับ สอง หลักต่อไปจับตัวนี้มาวางเป็น สี่ เป็น ห้า ได้เป็นลบสี่บวกห้า ลบสี่บวกห้า แล้วก็จับหลักตัวนี้เอามาวาง ได้เป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่ง ได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เมทริกซ์ข้างในได้เป็น หก ลบสอง หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง เอาเศษหนึ่งส่วนสองเข้าไปคูณ ตรงนี้อาจจะติดเศษหนึ่งส่วนสองไว้ก็ได้ หรือนำเข้าไปคูณก็ได้นะคะ ถ้านำเข้าไปคูณ มันก็จะได้เป็น สามลบหนึ่ง หนึ่ง ส่วน สอง แล้วก็ หนึ่ง ส่วน สอง ตรงนี้มันคือค่าของเมทริกซ์ x ค่ะ ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อ สาม ลองดูสิคะ x อยู่ตรงไหน x อยู่ตรงนี้อยู่ข้างซ้าย โอเค ตัวที่ไม่ใช่ย้ายไปอีกข้างหนึ่ง ข้างซ้ายก็จะเหลือเป็น c x a ข้างขวาก็เป็น b ลบกับอะไรคะ ลบกับ สองไอ ลองมาดู c x a บ้าง c x a เราต้องการแค่ x ดังนั้นเราก็ต้องให้อะไรหายไป ให้ c หายไป ให้ a หายไป การจะให้หายไป c อยู่ข้างหน้า ตัวที่มาคูณก็ต้องเป็น c inverse ตัวนี้ค่ะ a อยู่ข้างหลัง จะให้หายไปก็ต้องคูณด้วย a inverse เอาอะไรมาคูณบ้าง c inverse คูณข้างหน้า a inverse
คูณข้างหลัง
พอคูณไปแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว ข้างซ้ายเหลือเป็นเมทริกซ์ x ข้างขวาล่ะ อย่าลืมนะว่าเราเอา c inverse กับ a inverse มาคูณ เราก็ต้องคูณข้างขวาเหมือนกัน ดังนั้นข้างขวาของเรา ก็ได้เป็น c inverse คูณกับ b ลบ สองไอ คูณกับ a inverse เวลาที่นักเรียนทำ นักเรียนอาจจะคิดไปทีเดียวกันเลยก็ได้ หรือนักเรียนอาจจะแยกเอามาคิดเป็น c inverse a inverse ตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่นักเรียน เดี๋ยวครูจะคิดไปเลยทีเดียวนะคะ เอาโจทย์มาแปะแล้ว หาค่าตัวแรกก่อน c inverse c inverse คือเศษหนึ่งส่วนเดตนักเรียนหาเดตลูก คูณลง ลบกับคูณขึ้น ฉะนั้นเดตได้เท่ากับ สอง แล้วคูณกับเมทริกซ์บนกับล่างสลับที่กัน ตรงนี้เป็น หนึ่ง ตรงนี้เป็น สอง ตัวที่เหลือตำแหน่งตัวเดิมแต่เครื่องหมายเปลี่ยนให้เป็นตรงข้าม ได้ c inverse มา b ลบ สองไอ b คือ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ลบกับ สองไอ สองไอ ก็คือ สอง ไปคูณกับเมทริกซ์ สองไอ นะ เท่ากับ สอง คูณกับเมทริกซ์เอกลักษณ์ก็คือเป็น หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนูเอา สอง เข้าไปคูณได้เป็น ลบ สองลบ ศูนย์ลบ ศูนย์ลบ สอง A inverse ค่ะ เมื่อกี้หามาแล้วเนาะ หาอีกละรอบก็ได้ สี่ อันนี้เป็นได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองแล้วก็ได้เป็น สี่ หนึ่ง ลบสอง ลบหนึ่ง นักเรียนจะเห็นว่าเรามีค่าคงที่ก็คือเป็นเศษหนึ่งส่วนสองกับเศษหนึ่งส่วนสองดึงออกมาไว้ตรงข้างหน้า ถ้าดึงออกมามันก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งส่วนสองได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่และเมทริกซ์ที่มาคูณกัน หนึ่ง ศูนย์ ลบสอง สอง เมทริกซ์นี้ได้เป็นศูนย์อุ้ย ถูกไหม ใช่ ศูนย์ ศูนย์ สาม แล้วก็ลบสอง แล้วก็เป็นสี่ลบสองลบหนึ่ง หนึ่งนะคะ เป็นสามเมทริกซ์คูณกัน เราก็จัดการคูณได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ คุณครูยกเอาไปคูณนะ ก็ได้ ศูนย์ ยกหลักที่สองขึ้นไปคูณ ได้เป็นศูนย์อีกเหมือนกัน แถวที่สองยกหลักที่หนึ่งเข้าไปคูณได้เท่ากับหก อันนี้ยกไปคูณได้เท่ากับลบสี่อ่าลบสี่แล้วก็คูณสี่ลบสองลบหนึ่งแล้วก็หนึ่งจัดการคูณอีกค่ะหนึ่งส่วนสี่คูณ ยกหลักขึ้นไปคูณนะคะ มองตัวเลขให้ออกนะ ตรงนี้เป็นสี่นี่เป็นลบหนึ่งก็ได้ตำแหน่งนี้เป็นศูนย์เอาหลักนี้เข้าไปคูณค่ะลบสอง หนึ่งก็ได้เป็นศูนย์พอไปบรรทัดที่สองเอาหลักที่หนึ่งเข้าไปคูณสี่ลบหนึ่ง หก สี่ ยี่สิบสี่อันนี้เป็นบวกสี่ ยี่สิบสี่บวกอีกสี่เป็นยี่สิบแปดแล้วก็ตรงนี้เป็นลบสองกับหนึ่งได้เป็นลบสิบสองลบสี่ได้เท่ากับลบสิบหกลบสิบหกโอเคค่ะเอาหนึ่งส่วนสี่เข้าไปคูณ หนึ่งส่วนสี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งส่วนสี่คูณศูนย์ตรงนี้ก็ได้ศูนย์อีกแล้วหนึ่งส่วนสี่คูณยี่สิบแปดได้เป็นเจ็ด หนึ่งส่วนสี่คูณลบสิบหกได้เป็นลบสี่โอเคค่ะได้คำตอบแล้วตรงนี้คือค่าของเมทริกซ์ x นั่นเองค่ะเหลือบไปมองในชีต ข้อห้าสิบแปดเฮ้ยข้อนี้น่าสนใจนะคะนักเรียนเดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์กันก่อนสิคะ ให้เมทริกซ์ A เมทริกซ์ B เมทริกซ์ I เป็นเมทริกซ์ที่มีขนาดสามคูณสามเป็นเมทริกซ์จัตุรัสนะและเป็นเมทริกซ์ที่ non singular เอ๊ะ non singular เกี่ยวข้องอะไรกับ det คะถ้าเป็น non singular แสดงว่า det มันไม่เท่ากับศูนย์ ถ้า det ไม่เท่ากับศูนย์ก็จะหาอะไรได้คะหา A inverse ได้และบอกต่อไปบอกว่าเมทริกซ์ A คือเมทริกซ์นี้ และ เอ บี เมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ B เท่ากับเมทริกซ์ I จงหาค่าของตัวนี้ ค่าของตัวนี้คือ B inverse คูณกับเมทริกซ์ตัวนี้ค่ะ เราก็ต้องนำสิ่งที่โจทย์ให้เอามาเชื่อมโยงกัน เริ่มยังไงดี เริ่มตัวนี้แล้วกันนะคะ ถ้าเราเริ่มตัวนี้เราก็จะได้เป็น A B เท่ากับ I โจทย์มันมี B inverse แสดงว่านักเรียนก็ต้องทำตัวเนี้ยให้มันมี B inverse ปรากฏอยู่ ยังไงดี เอา B inverse เข้ามาคูณไหมคะ ถ้าเอา B inverse เข้ามาคูณ หนูจะคูณแถบไหน คูณหน้าหรือคูณหลัง เราก็ต้องคูณด้านหลัง โอเค คุณครูเอา B inverse เข้ามาคูณนะคะ B inverse มาคูณด้านหลัง แถบขวาก็ต้องเอา B inverse เข้ามาคูณด้วย พอ B คูณกับ B inverse มันได้เป็นเมทริกซ์ I แล้ว A คูณ I ได้เท่ากับ A ฝั่งขวามือค่ะ I คูณ B inverse ได้เป็น B inverse รูปร่างคล้ายกับสิ่งที่โจทย์ต้องการและ เรามี B inverse แล้ว เราขาดอยู่อะไร เราขาดแค่ตัวนี้ เมื่อขาดเราก็เอามาคูณสิคะ จัดการเอามาคูณ เอา หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เข้ามาคูณ ตรงนี้ก็เป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เข้ามาคูณ นักเรียนจะเห็นว่าด้านขวามือมันเป็นตามที่โจทย์ต้องการแล้ว ฉะนั้นถ้าครูเอา A มาคูณกับเมทริกซ์สีแดง เราก็จะได้คำตอบ ตรงนี้คือเมทริกซ์ A ที่โจทย์ให้มา ก็ต้องคูณกับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ข้างขวาคือ B inverse คูณกับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง โอเคค่ะ จัดการคูณเนาะ ยกหลักขึ้นมาวาง ฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ได้ หนึ่ง บวก ศูนย์ บวก หนึ่ง ได้เท่ากับ สอง ได้ สอง ยกเอาไปวางแถวที่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ก็ได้เท่ากับ สอง ยกเอาไปวางค่ะ หลัก หลักนี้เนาะ ไปวางแถวที่ สาม เป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ก็ได้เท่ากับ ลบหนึ่งบวกศูนย์บวกหนึ่งได้เท่ากับ ศูนย์ นักเรียนได้คำตอบมาแล้ว ตรงนี้ B inverse คูณกับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง อ่า